สวัสดีครับผมมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับผมเจเจบอนไซมุกดาหาร วันนี้ผมก็จะมาทำการคัดกิ่งคัดลำต้น ของสนประดิพัทธ์นะครับ พอเขาฟูมากแล้วนะครับ ซึ่งเราอาจจะคัดออก ให้เหลือน้อยๆนะครับ เพราะว่ามันเยอะไปนะครับ วางแผนใหม่นะครับผม ตอนแรกว่าจะเอาลำต้นพวกนี้ทำเป็นต้นสมุนเขานะครับ แต่ตอนนี้ เปลี่ยนใจแล้วนะครับ สนประดิพัทธ์ก็เป็น ต้นไม้ที่ เรียกได้ว่ามีเสน่ห์ไปอีกแบบนะอีกต้นหนึ่ง เหมาะที่จะมาทำเป็นบอนไซ เหมือนต้นไม้หลายๆต้น ต้นนี้จะไม่เอาแล้วนะครับ ตัดออกเลย คิดโคนเลยนะครับ เราจะโชว์สันรากนี้นะครับโชว์ ต้นนี้ก็จะไม่เอาเหมือนกันนะ ตัดทิ้งเลยนะครับ เผื่อเหลือไว้หน่อยครับนิดหน่อยต้นนี้ เผื่อในอนาคต <laughs> อาจจะเอาก็ได้นะครับ ส่วนลำต้นนี่กำลังคิดอยู่นะครับ อาจจะตัดนี่เลยดีไหม ต้นนี้ก็ออกเลย ออกเลยนะครับผม ออกแล้วจะเหลืออะไรนะครับทีนี้ <laughs> น่าจะเล่นต้นนี้นะครับ ต้นนี้เลย เน้นให้เขาเตี้ยไว้ก่อนนะครับเน้นให้เขาเตี้ย ตรงเตี้ย ขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็ ม้วนขึ้นมาอย่างนี้นะครับ จินตนาการแล้วดัด สักหน่อยนะครับ แล้วก็ตัดตรงนี้เลยนะครับ ผมจะตัดตรงนี้ทิ้งเลยนะครับ ใช้เลื่อยหางหนูนะครับผมตัด ต้นประดิพัทธ์เป็นต้นไม้ที่เป็นที่ผมขุดช่วงหน้าแล้งเมื่อกี้นะครับ ช่วงนั้นเลยนะครับ ไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะครับผม เปลี่ยนใหม่ ต้องเจอนี่นะครับผม กลัวเขาหักด้วยนะครับต้นนี้ กลัวต้นนี้หักนะครับ ก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะ ตัดแล้วผิวถลอกนิดหน่อยนะครับ ไม่เป็นไร เก็บครับเก็บหัวเขาจะหน่อย ต้นนี้เสน่ห์ของเขาก็จะ ตรงสันรากนะครับ สันรากแล้วก็มีคดเคี้ยวขึ้นมานะครับ เราก็จะเน้นต้นนี้ เป็น จุด ไฮไลท์นะครับผม ต้นนี้จะเป็นใบเขานะครับ แล้วก็จะเป็นกิ่งเขาในอนาคต พวกใบพวกอะไรเล็กๆนี่นะ เป็นกิ่งของเขาในอนาคต ก็ดูกันไปนะครับเรื่อยๆ จบแบบเตี้ยๆหน่อยนะครับ จะ มีกิ่งมาประมาณนี้นะครับ กิ่งมาประมาณนี้แล้วก็ขึ้นมา อย่างนี้ ในอนาคตนะครับผม จากกิ่งเยอะๆ ก็ไม่เหลืออะไรเลยนะครับ ครับผมก็สำหรับ EP นี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะอัปเดตให้ชมนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ว่าเขาจะ ออกมาสวยหรือเปล่านะครับผม สวยดูดีไหมนะครับก็ มีอีกหลายต้นนะครับที่ยังไม่ได้ทำนะครับผม ก็ฟูมากแล้วนะครับแต่ละต้น ครับก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ